Nutcha's Kitchen สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูยำแซลมอนกุ้งสดกันค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยกุ้งสดนะคะ ให้แกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกให้เรียบร้อยค่ะ วิธีการปอกเปลือกกุ้งในเมนูนี้นะคะ ก็คือให้ปอกให้หมดเลยไม่ต้องเว้นหางแข็งๆไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยจะได้ไม่ต้องคอยระวังกับเปลือกกุ้งที่มันแข็งๆว่ามันจะทิ่มปากเราหรือเปล่านะ ต่อมาจะเป็นแซลมอนสดค่ะ แล้วก็วันนี้จะใส่หอยนางรมด้วยเพราะว่าอยากทานนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ทานพวกของสดแบบนี้นะ ก็อาจจะใช้เป็นกุ้งลวกปลาหมึกลวกก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาจะมีหมูยอค่ะ มะนาวสด มะเขือเทศ วันนี้เราใช้เป็นมะเขือเทศราชินีค่ะ ต่อมาจะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ วันนี้เราใช้แบบที่เขาปรุงรสนะคะ ก็คือเป็นแบบขวดพาสเจอร์ไรซ์มาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าใครมีเป็นน้ำปลาร้ารสเด็ดประจำบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีสตอนะคะ จริงๆอ่ะอยากจะได้ตัวเม็ดกระถินมากกว่า แต่ว่ามันหาไม่ได้ก็เลยใช้สตอแทนค่ะ ถ้าใครมีเม็ดกระถินก็ใส่ลงไปได้นะ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งค่ะ พริกแดงจินดาโขลกค่ะ จะโขลกหยาบหรือโขลกละเอียดเนี่ยตามความชอบได้เลยนะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็โขลกละเอียดหน่อยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็อาจจะโขลกหยาบกว่านี้ได้ แล้วก็จะมีเป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงวันนี้เราไม่มีหอมแขกนะ ก็เลยใช้หอมไทยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะ แล้วก็สำหรับน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าใครมีเป็นน้ำตาลเคี่ยวไว้แล้วก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะอ่ะ ส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ขอปิดฝาแป๊บนึงนะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ พริกขี้หนูที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้เราโขลกละเอียดนิดนึงเพราะว่าเราชอบทานเผ็ดนะ ใส่ลงไปหมดนี่แหละ <laughs> แล้วก็ต่อมาค่ะ จะเป็นน้ำปลาร้านะ เดี๋ยวน้ำปลาร้าเนี่ยขอใช้ช้อนอันใหม่ดีกว่า ใส่ลงไปก่อนสัก4ช้อน 1 2 3 4 ขออีกสักช้อนแล้วกัน 5อ่ะโอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาบีบมะนาวกันนะคะ มะนาวสำหรับเมนูยำเนี่ยแนะนำให้ใช้แบบสดๆเลยนะ เพราะว่ามันจะอร่อยนะ ถ้าเราไปใช้พวกมะนาวขวดหรือว่าบางบ้านเขาจะมีมะนาวที่เก็บไว้แบบเป็นช่องฟรีซอย่างนั้นนะมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ต้องบีบสดๆจากลูกแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่บีบมะนาวแล้วนะคะ ก็กะว่าน่าจะโอเคละ ก็มาคลุกเลยค่ะ คลุกให้น้ำตาลทรายแล้วก็พริกที่เราใส่ลงไปตอนแรกเนี่ยละลายเข้ากันดีเลยนะคะ คนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมรสกันนิดนึง เดี๋ยวขอเพิ่มมะนาวกับน้ำตาลทรายอีกนิดนึงนะคะ นี่ตัดไปเลย1ช้อน แล้วก็มะนาวนะคะ หลังจากที่เราใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เพิ่มผงนัวตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ ผงนัวก็คือผงชูรสนะคะ เราใส่ไปแค่นี้พอ จากนั้นคนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ หลังจากที่รสชาติได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มใส่ของสดลงไปเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยกุ้งนะคะ ต่อมาจะเป็นแซลมอนค่ะ แล้วก็หอยนางรมนะคะ ของเรานั่นเองใส่ลงไป ใส่หมูยอลงไปซะด้วยเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าก่อนหนึ่งรอบนะคะ น่ากินมากทุกคน บางคนเขาอาจจะไปจัดจานสวยๆ แล้วก็เอาน้ำยำราดด้านบนอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ พอคลุกกันพอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามด้วยสตอนะคะ ที่เราเตรียมไว้ตอนแรก แล้วก็จะเป็นหอมแดงซอยค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย ปิดท้ายด้วย ผักชีฝรั่งค่ะ นี่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่ากินมากอะทุกคน ดูสิ ยอดเลย ง่ายมากนะคะ เมนูนี้แค่เตรียมของที่เราชอบให้ครบก็พอ พอคลุกจนทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ ไปจัดใส่จานกันเลย อันนี้นะคะก็คือเป็นผักที่เราจะทานกับยำของเราในวันนี้ค่ะ จัดลงในถาดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ตะกร้าอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยค่ะ พอเราเตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาจัดยำเนี่ยใส่ลงไปในจานที่เราต้องการเลยค่ะ ใส่ให้หมดยันหยดสุดท้ายเลยนะทุกคน นี่ค่ะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำแซลมอนกุ้งสดของเรานะคะ จะเรียกว่ายำตามใจฉันก็ได้นะ เพราะว่าเราอยากกินอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ไม่ยากเลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย